โรงเรียนบ้านเมืองบาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สามสองเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านเมืองบาง เผชิญกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนลำบากเช่นเดียวกับโรงเรียนอื่นๆ ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ป่าหลังโรงเรียนจำนวน สิบสี่ ไร่ เพื่อสร้างโคกหนองนาโมเดลไว้เป็นห้องเรียนแบบใหม่ให้กับนักเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านเมืองบาง ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โดยเป็นสถานศึกษานำร่องระยะที่หนึ่ง ซึ่งเป็นการเดินโดยที่ยังไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักกสิกรรมธรรมชาติที่ถูกต้อง ขอขอบคุณ อาจารย์ยักษ์ และเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติลุ่มน้ำโขง ที่ช่วยให้โรงเรียนบ้านเมืองบาง ได้เดินและคิดแบบโรงเรียนอารยเกษตร ซึ่งหมายถึงโรงเรียนที่ใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติ และแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาคนให้เจริญ ห้องเรียนของพ่อของโรงเรียนบ้านเมืองบาง จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ในกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต ประเพณี วัฒนธรรมของคนในท้องถิ่น โคกหนองนาโมเดล ที่จะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอด ฝึกทักษะชีวิต เรียนรู้การสร้างอาหารที่ปลอดภัยสำหรับตัวเอง เปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนแบบเดิมๆ ที่เน้นการท่องจำ เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ลงมือปฏิบัติ การแก้ปัญหา มุ่งเน้นการฝึกวินัย อาจารย์ยักษ์บอกกับศิษย์ทุกคนว่า ขอเพียงพวกเราสู้ไม่ถอย ไม่หยุดที่จะสู้ วันหนึ่งจะมีคนมองเห็นเราแน่นอน ในที่สุด ชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ก็เข้าใจรูปแบบการจัดการเรียนการสอน และหันมาร่วมมือการจัดการศึกษา โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่น ประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามของบ้านเมืองบางมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ สืบสาน รักษาต่อยอด นักเรียนได้รับการเสริมสร้างอุปนิสัย ในการรู้สึกผิดชอบชั่วดี มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ พึ่งพาตัวเองได้ สร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวม และมีความกตัญญูกตเวที นอกจากนี้แล้ว ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองบาง ได้ขยายผลสู่โรงเรียนเครือข่าย และชุมชนที่ต้องการจะเดินตามรอยเท้าของพ่อ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านเมืองบาง ได้เป็นแกนนำและขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆ มากมาย
สวัสดีครับ ผมนายสารัตน์ คินาพิษครับ เคยศึกษาที่โรงเรียนบ้านเมืองบาง จบมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ต้นนี้ให้น้ำมันไหมเนี่ย
ไม่ให้ครับเพราะว่า
รู้ได้ไงไม่ให้
ถ้ามันถ้ามันมี
เคยเอามาบีบแล้วเหรอ
ถ้ามันมีมันก็ต้องเนื้อมันอาจจะหรือว่าผลมันก็ต้องมีน้ำมัน อย่างเช่นลูกปาล์มลูกปาล์มก็มีน้ำมันนะ มันหรือว่า
ขณะนี้ได้ศึกษาต่อ ที่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสว่างวิทยาครับ เมื่อรู้จักอารยเกษตรตอนแรกนะครับ ผมไม่เคย รู้จักเกี่ยวกับเกษตรที่แท้จริงครับ เพราะว่าที่บ้านก็ทำนะครับ แต่ด้วยความที่เราไม่ชอบ มันร้อนครับ เรากลัวดำครับ เราเป็นคนที่สำอางนิดนึงครับ ก็เอ้ย ผอ.เข้ามาก็ไม่รู้ว่าผอ.เข้ามาทำอะไร ก็ได้ตากแดด ได้ทำกิจกรรมที่เราไม่เคยทำ เพื่อนกับผมก็บ่นกันอยู่ว่า เฮ้ย มันเสียเวลาเรียนนะ มันก็ทั้งร้อนด้วย ผอ.ก็ได้เอาพาให้เราไปศึกษาดูงาน เราก็ได้รู้จักกับเพื่อนต่างที่ที่เราไม่เคยรู้จัก ได้ทำอะไรที่แบบ เฮ้ย เราจริงๆเหรอเนี่ย เราได้ทำจริงเหรอเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันสนุกมากครับ อย่างเช่น ไปแบบ เฮ้ย ไม่ต้องจับโทรศัพท์นะ ไม่ต้อง มีทฤษฎีอะไรมาก คือเราลงมือทำจริง รู้จริง เฮ้ย มันก็สนุกครับ มันให้เราเข้าใจ ในความที่ เฮ้ย พอเพียงจริงๆมันเป็นไง มากยิ่งขึ้นครับ ถ้าว่าไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง เราได้รับใช่ไหมครับ หนึ่งเลยคือความอดทน ความแปลกใหม่ที่เราไม่รู้มาก่อน การรู้จักพบปะคน มันทำให้เรารู้สึกว่า มันก็ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกันในเรื่องบางเรื่องที่เราไม่รู้จักกัน เราได้มาแชร์ความคิดกัน เราได้มาอยู่ด้วยกัน มันทำให้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่เลยครับว่า บางอย่าง บางกิจกรรมบางอย่าง คือมันเริ่มจากเราไม่ชอบ พอเราเข้าใจแล้ว เราก็ยังไม่ชอบอยู่ดี แต่เราจะเปลี่ยนมุมมองว่า เฮ้ย มันก็สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้น คือในมุมมองของผมคือ หนึ่งคือเราได้ระเบียบวินัยครับ มันอาจจะเป็นทุกคนบอกว่ามันง่าย แต่พอเราทำจริงๆแล้ว มันยากกว่าที่คิดครับ พอเราได้อดทนกับมันได้ลองใช้ชีวิตกับมัน การที่เรามีระเบียบวินัย เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยครับ อ่ะ การ เข้าสังคม คือทุกสิ่งทุกอย่างมันปรับเข้าได้หมดเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีวินัยเนี่ย ถ้าเราจะไปที่ไหนผมก็มองว่า ก็อยู่ได้ครับ แต่คือ ชีวิตเราก็จะ ไม่ได้แบบดีขึ้นเหมือนที่เราหวังครับ
จนถึงวันนี้ โรงเรียนอารยเกษตรบ้านเมืองบาง เป็นโรงเรียนต้นแบบหนึ่งใน สิบสาม โรงเรียนทั่วประเทศ ที่ยังคงนำสิ่งที่พ่อคิด กิจที่พ่อทำ คำที่พ่อสอน พรที่พ่อให้ มาสืบสานและเดินต่อด้วยความรักและศรัทธา เพราะบ้าน วัด โรงเรียน มั่นใจอย่างยิ่งว่า ทางของพ่อจะเป็นทางรอดของลูกทุกคน